ตอนที่ 12 ปัญหาสังคมของไทยในกระแสโลกาภิวัตน์ ตอนที่ 12.1 แนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับปัญหาสังคม แนวคิด 1. ปัญหาของสังคมเป็นสภาวะการที่มีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ในสังคม ทำให้คนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน ซึ่งปัญหาของสังคมมีการจัดแบ่งประเภทไว้อย่างหลากหลาย 2. ปัญหาสังคมสามารถอธิบายได้ด้วยหลากหลายสาเหตุและปัจจัยหลากหลายทั้งในเชิงทฤษฎีและในศาสตร์ทางสังคมวิทยาและจิตวิทยา 3. การแก้ไขปัญหาสังคมนับว่าเป็นเรื่องยากเนื่องจากเมื่อเป็นปัญหาสังคมย่อมเกิดความสลับซับซ้อนและเชื่อมโยงหลายมิติ การแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงต้องอาศัยความคิดที่เชื่อมโยงหลากหลายมิติ เรื่องที่ 12.1.1 ความหมายและประเภทของปัญหาสังคม กิจกรรม 12.1.1 จงอธิบายความหมายของปัญหาสังคม แนวตอบกิจกรรม 12.1.1 สภาวะการที่มีผลกระทบกระเทือนต่อคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งสภาวะการที่เกิดขึ้นนั้นทำให้คนจำนวนมากเกิดความรู้สึกเดือดร้อน รวมทั้งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่พิจารณาว่าเป็นสภาวะการที่ไม่พึงปรารถนา หรือเห็นว่าจะเป็นอันตรายต่อสมาชิก ถ้าปล่อยทิ้งไว้นาน จึงเป็นสภาวะที่ไม่ต้องการให้ปรากฏ ไม่อยากให้มี และสมควรปรับปรุงแก้ไขให้หมดไป หรือบรรเทาลง โดยต้องอาศัยการกระทำร่วมกัน เรื่องที่ 12.1.2 สาเหตุของปัญหาสังคม กิจกรรม 12.1.2 จงอธิบายสาเหตุของปัญหาสังคม แนวตอบกิจกรรม 12.1.2 โดยภาพรวมสาเหตุของปัญหาสังคมเกิดจาก 1. การเปลี่ยนแปลงทางสังคม 2. การเสียสละระเบียบหรือความไม่เป็นระเบียบในสังคม 3. บุคลิกภาพหรือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ เรื่องที่ 12.1.3 แนวทางการแก้ไขปัญหาสังคม กิจกรรม 12.1.3 จงอธิบายแนวทางแก้ไขปัญหาสังคมตามแนวพระพุทธศาสนา แนวตอบกิจกรรม 12.1.3 พระพุทธศาสนาเป็นกระบวนทัศน์ที่จะสามารถนำหลักการสำคัญที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหา ในแบบองค์รวม เพื่อจะทำให้การแก้ปัญหาเป็นไปอย่างครบวงจร อันจะส่งผลดีกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆของสังคมไทย ตอนที่ 12.2 ปัญหาสังคมโลก แนวคิด 1. สังคมโลกในปัจจุบัน ที่เรียกว่า โลกาภิวัตน์นั้น ลักษณะสำคัญก็คือ เป็นโลกไร้พรมแดน ที่เชื่อมโยงโลกถึงกัน 2. ปัญหาสังคมโลก คือ ปัญหาสังคมในระดับโลก หรือที่ทุกประเทศต้องพบเจอร่วมกัน ได้แก่ ปัญหาด้านประชากรและความไม่เสมอภาค ปัญหาด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ปัญหาการก่อการร้าย เรื่องที่ 12.2.1 ลักษณะสำคัญของสังคมโลก กิจกรรม 12.2.1 จงอธิบายโลกไร้พรมแดน แนวตอบกิจกรรม 12.2.1 โดยภาพหมายถึงการที่โลกสามารถติดต่อสื่อสารถึงกัน ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารร่วมกัน อย่างไม่มีการปิดกั้นหรืออุปสรรคใดมาขัดขวาง เรื่องที่ 12.2.2 ปัญหาสังคมโลก กิจกรรม 12.2.2 ปัญหาสังคมโลกประกอบด้วยปัญหาอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม 12.2.2 1. ปัญหาด้านประชากรและความไม่เสมอภาค 2. ปัญหาด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม 3. ปัญหาด้านก่อการร้าย ตอนที่ 12.3 ปัญหาสังคมไทยที่มีผลกระทบมาจากกระแสโลกาภิวัตน์ แนวคิด 1. สังคมไทยแบ่งออกเป็นสังคมเมืองและสังคมชนบท ดังนั้นปัญหาสังคมไทยจึงแบ่งเป็นปัญหาสังคมไทยในสังคมเมือง และปัญหาสังคมไทยในสังคมชนบท 2. การที่ประเทศไทยถูกผนวกรวมเข้ากับโลก ดังนั้นกฎกติกาหรือระเบียบของโลกจึงส่งผลต่อการปรับตัวของสังคมไทยเช่นกัน เรื่องที่ 12.3.1 ปัญหาสังคมไทย กิจกรรม 12.3.1 ปัญหาสังคมไทยในชนบทและในเมืองมีลักษณะเช่นไร แนวตอบกิจกรรม 12.3.1 ปัญหาสังคมในสังคมเมืองและสังคมชนบท จะแยกออกจากกันได้ยาก เนื่องจากความสัมพันธ์และความเชื่อมโยงกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นสาเหตุของปัญหาซึ่งกันและกัน เช่น ปัญหาความแออัดในเมือง ก็เนื่องจากเกิดปัญหาความยากจน และปัญหาการว่างงานในชนบท เรื่องที่ 12.3.2 ผลของกระแสโลกาภิวัตน์ต่อปัญหาสังคมไทย กิจกรรม 12.3.2 จงอธิบายระเบียบโลกใหม่ แนวตอบกิจกรรม 12.3.2 ระเบียบโลกใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องต่างๆ ดังนี้ 1. ความเป็นประชาธิปไตย 2. สิทธิมนุษยชน 3. สภาพแวดล้อม 4. การค้าเสรี 5. ลิขสิทธิ์และสิทธิบัตร